ห้องตรวจที่คุ้นเคย กลิ่นยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์ที่เคยชิน อาจมีบางคราวที่ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นไม่พึงประสงค์ กลิ่นที่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นสัญญาณบางอย่างที่ร่างกายกำลังบอกเรา กลิ่นที่ท้าทายทั้งประสาทสัมผัส และหลักวิชาแพทย์ของเรา ในฐานะแพทย์ผู้มีประสบการณ์ เมื่อผู้ป่วยก้าวเข้ามา กลิ่นเฉพาะตัวที่ลอยตามมานั้น ไม่ใช่แค่กลิ่นเหงื่อทั่วไป แต่เป็นกลิ่นที่สื่อถึงบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือความท้าทายอันละเอียดอ่อนที่แพทย์ต้องเผชิญ ระหว่างสัญชาตญาณกับหน้าที่รับผิดชอบ แม้จะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่เราในฐานะผู้มีประสบการณ์ ย่อมรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของความรังเกียจ หากแต่เป็นรหัสที่ร่างกายกำลังส่งมา และรอการตีความ กลิ่นกายที่เราสัมผัสได้ ไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ของสุขอนามัยที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้น แต่เป็นปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างสารคัดหลั่งจากต่อมอะโพไครน์กับแบคทีเรียบนผิวหนัง โดยปกติเหงื่อเองไม่มีกลิ่น ทว่าเมื่อใดที่กลิ่นนั้นรุนแรงหรือแปลกไปจากปกติ มันกลับกลายเป็นเบาะแสสำคัญทางการแพทย์ ที่ไม่อาจมองข้ามได้ราวกับปริศนาที่ร่างกายพยายามส่งสารออกมา ผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ อาจมีกลิ่นลมหายใจ หรือกลิ่นตัวคล้ายผลไม้สุกหรืออะซิโตน ซึ่งบ่งชี้ถึงภาวะเลือดเป็นกรดจากคีโตนที่อันตรายถึงชีวิต เช่นเดียวกับผู้ที่มีปัญหาตับซึ่ง อาจมีกลิ่นตัวหรือกลิ่นลมหายใจที่เหม็นอับคล้ายกำมะถัน หรือคล้ายฟอกขาว เนื่องจากตับไม่สามารถกำจัดสารพิษออกจากกระแสเลือดได้ตามปกติ ส่วนผู้ป่วยไตวายนั้น กลิ่นลมหายใจหรือกลิ่นปัสสาวะที่เหม็นคล้ายแอมโมเนีย หรือข้าวปลา ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าไตไม่สามารถขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีพอ และแน่นอน การติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราที่ผิวหนังก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้ รวมถึงภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติหรือไฮเปอร์ไฮโดรซิส ที่ทำให้ร่างกายผลิตเหงื่อมากเกินไป จนเกิดปฏิกิริยากับแบคทีเรีย กลายเป็นกลิ่นรุนแรง ปัจจัยด้านอาหารบางชนิด เช่นกระเทียม หัวหอม หรือเครื่องเทศรสจัด ก็มีส่วนกระตุ้นให้กลิ่นตัวแรงขึ้นได้ ยาบางชนิด โรคอ้วนและความเครียดก็เช่นกัน สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ สถานการณ์เช่นนี้สร้างความท้าทายหลายประการ ไม่เพียงแต่ความรู้สึกไม่สบายทางกาย จากการต้องเผชิญกับกลิ่นเป็นเวลานานในพื้นที่จำกัด แต่ยังรวมถึงความละเอียดอ่อนในการสื่อสารกับผู้ป่วย เราถูกฝึกฝนให้มีความเป็นมืออาชีพ แต่ความรู้สึกบางอย่างก็ยังคงอยู่ การแสดงออกถึงความรังเกียจเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะมันจะบั่นทอนความไว้วางใจและกำลังใจของผู้ป่วยได้โดยง่าย การจัดการกับสถานการณ์นี้จึงต้องการมากกว่าแค่ความรู้ทางการแพทย์ แต่ต้องอาศัยทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ และการสื่อสารที่เหนือชั้น แนวทางการรับมือจึงต้องเป็นไปอย่างเป็นระบบ และเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ เริ่มต้นด้วยการตระหนักว่า ผู้ป่วยอาจไม่รู้ตัวถึงกลิ่นกายของตนเอง หรืออาจมีข้อจำกัดบางอย่างในการดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล เนื่องด้วยอาการเจ็บป่วย หรือความยากลำบากในการเคลื่อนไหว การสื่อสารจึงเป็นกุญแจสำคัญ เราต้องใช้คำพูดที่สุภาพ และเน้นประเด็นสุขภาพ แทนที่จะตัดสินหรือทำให้ผู้ป่วยรู้สึกอับอาย เช่นการกล่าวว่า ผมสังเกตว่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจน ซึ่งบางครั้งอาจเป็นสัญญาณของภาวะสุขภาพบางอย่าง เพื่อนำไปสู่การหารือเรื่องสุขภาพโดยรวม และแน่นอนควรทำในห้องตรวจส่วนตัวที่ให้ความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ควบคู่ไปกับการสนับสนุนด้านสุขอนามัยส่วนบุคคล แนะนำวิธีการดูแลที่เหมาะสม ไปจนถึงการพิจารณาการระบายอากาศในห้องตรวจให้มีประสิทธิภาพ หากจำเป็น การใช้หน้ากากอนามัยที่ช่วยกรองกลิ่น ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง เพื่อลดการสัมผัสกลิ่นโดยตรงโดยไม่แสดงความรังเกียจ ท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือการสืบค้นและรักษาต้นเหตุของกลิ่นนั้น การซักประวัติและตรวจร่างกายอย่างละเอียดจึงเป็นสิ่งจำเป็น การสอบถามเกี่ยวกับประวัติการเจ็บป่วย พฤติกรรมการรับประทานอาหาร ยาที่ใช้อยู่ รวมทั้งสุขอนามัยประจำวัน จะช่วยนำไปสู่การวินิจฉัยโรคพื้นฐาน ที่อาจเป็นสาเหตุของกลิ่นนั้นได้ หากสงสัยภาวะทางการแพทย์อื่น ๆ การส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ เช่น ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด การทำงานของตับและไต หรือการติดเชื้อก็จะช่วยยืนยันสาเหตุ และนำไปสู่การรักษาที่จำเพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมเบาหวาน การรักษาโรคตับหรือไต การให้ยาปฏิชีวนะสำหรับการติดเชื้อ หรือแม้แต่การพิจารณาใช้โบท็อกซ์เพื่อลดเหงื่อในกรณีของ hyperhidrosis ดังนั้น สถานการณ์ที่ดูเหมือนอึดอัดนี้ แท้จริงแล้วคือโอกาสทองสำหรับแพทย์ผู้มีประสบการณ์ ที่จะแสดงบทบาทในการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมและเป็นมืออาชีพ กลิ่นกายไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสุขอนามัย หากแต่เป็นสัญญาณทางคลินิกที่สำคัญ แพทย์ที่ดีต้องได้กลิ่นความผิดปกติ และใช้มันเป็นเบาะแสในการวินิจฉัยโรค โดยเฉพาะโรคทางเมตาบอลิซึม หรือการติดเชื้อที่อาจซ่อนอยู่ การมองข้ามประเด็นนี้อาจนำไปสู่การวินิจฉัยที่ล่าช้า หรือละเลยภาวะสุขภาพที่สำคัญของผู้ป่วย เหนือสิ่งใด ความเข้าใจและเมตตาธรรมคือหัวใจสำคัญ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่ตั้งใจให้เกิดกลิ่นกาย และบางรายอาจมีข้อจำกัดที่ทำให้ไม่สามารถดูแลตนเองได้เต็มที่ การแสดงออกถึงความเข้าใจ ไม่ตัดสิน และการสื่อสารที่สร้างสรรค์ จะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจในการรับการรักษา การรับมือกับกลิ่นในห้องตรวจ ไม่ใช่แก่การปรับตัว แต่คือการใช้ทักษะทางคลินิกอย่างเต็มที่ เพื่อแปลช่วงความอึดอัดให้เป็นโอกาสในการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ระหว่างแพทย์และผู้ป่วย บนพื้นฐานของความเคารพ และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกรายละเอียดที่ร่างกายสื่อสารออกมา